น อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุณรักษาไก่ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิรำถวายให้ปู่ในคราวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแง่ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างน้องกันนี้สร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้ ได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างห้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม อันนี้เป็น ก่อนล่ำที่มีชื่อว่าวอนปูขอหวยนะคะ อาบันนี้มาฟังอีกจากผลงานก่อนล่ำที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะ เอฟซีเพิ่นขอมา ค่ะอยากเล่าสู่ไอฟังนะคะอยากเล่าสู่ไอฟังค่ะเพราะเป็นนิทานอันนี้เป็นความจริงนะคะ <laughs> อยากเล่าสู่ไอฟังนะคะ อ่าผู้ใดอยากฟังจบนะคะอ่ามาเอาอะไรวันที่เก่านะคะแฟนใดนะคะ ด้วยความจริงอยากเจอหน้า จางหยิบโทรศัพท์มา ย้อนอยากจะโอ้ยหา พี่ ย้อนความหักครั้งนี้สิจ้าเว้ากับผู้ใด น้องนี่ปากบ่ได้ คือหินพาให้ดับจิตโอ้นอดวงชีวิต ยามคิดผิดคิดเห็นอาย อยากโทรไล่แต่อายเจ้า หนีตามเขาย้อนลง เสือ บาดว่าผู้เป็นยาเบื่อ หลงทางผิดเมื่อคิดได้ อยากโทรเอาสู่เพียง สู่เพียง อี เอ เมาชีวิตยิ่งกว่าเมาสุราหยิบโทรศัพท์มาแล้วเริ่มกดเบอร์น้ำตาที่มันไหลเอ่อเมื่อเริ่มกดเบอร์ก็ยิ่งน้อยใจ เมื่อชีวิตมันเดินผิดเส้นทางหัวใจอ้างว้างมันเริ่มอ่อนแอ เมื่อวันนี้จึงรู้ว่าแพ้ มองเห็นท่าแท้คนเคยร่วม อายเอ้ยมันคือเจ็บคักแท้หัวใจพ่ายแพ้บ่มีทางแก้ให้อายอยากโทรหาเริ่มกดเบอร์ของอายน้องอยากบรรยายแต่มันอายเสียใจ รักเขานาพากันหลงเดินทางผิด เมาชีวิตยิ่งกว่าเมาสุรา อายเอ้ยคิดหอดได้ย้ำขาทา อยากโทรหาคือจังใจบอกลาน้องอยากมาจาอยากโทรหายามทุกข์ใจ ปีดบังไว้คุยกับไผย้ำใจมนมีแต่คนหักน้องแต่เท้าที่หักหลาย บ่เสียอายจังได้นางเหงาซึมยืนละเมื่อคนเดียวเปรี้ยวใจคิดเห็นอายโทรศัพท์เมื่อได้รับอย่าวางสายเมื่อนี้ละอายน้องเต็มใจโทรมา โทรศัพท์มีแต่ภาพน้ำตาที่ไหลออกมาเพื่อเตือนความจำ อายเอ้ยอยากบรรยายความเศร้า อดีตแฟนเก่าให้เว้าให้เว้าประจำยามมีทุกข์รู้ไม่อายคิดนำถ้าบ่มีใครให้โทรมาประจำเสียงอายรักความเหมือนตอกย้ำคนโทร ยามเหงาอายจะคอยเป็นเพื่อนหัวใจเลอะเลือนอย่าแท้เชื่อนอานี้อายบอกว่าอย่าคิดสั้นนะคนดีผิดหวังมันมีนี่คือชีวิต มีบ่พ้น ความจนอันยิ่งใหญ่น้องบอกใครบ่ได้อยากโทรเว้าสู่พี่ฟัง มีบางครั้งได้แต่นางเหงาซึมบ่มีใครมาจากเป็นหมู่เอ้ยยังคุมมรสุมไหล ในใจคักแน่น้องนี่หูคักแท้บัดยามเศร้ากังสี คิดไปมาคิดไปพุ่นไปที่บ่มีที่รองรับเพราะอยากด่าตัวเองให้สวงใจเป็นบาง นี่คือความรู้สึกมาคิดมา ไม่อยากทักให้คนอื่นได้รู้เห็น มีเพียงอายเท่านั้นทุกเช้าเย็นอยากขอเป็นเพื่อนใจเมื่อไรแฟนแสงกระทุ่มมาเมื่ออุ้มหัวกะงอนอาจบ่ได้อยู่สอนขอเพียงอายเป็นหมู่คุย หัวใจนะมันมันแหลกอุ้ยปุยเดินเสียท่าจะเสียหลักให้หูจักโทรคุยกัน ยามวันไหว อยากคุยเว้า
ผ่านไปนะคะ อยากเว้าสู่ไอฟังนะคะ เป็นผลงานก่อนลำของแม่ครู่นะคะอัลบั้มชุดวอนปู่ขอหวยนะคะ มีสิบเอ็ดผลงานก่อนลำนะคะที่เป็นเพลงเครื่องก่อนลำร่วมอยู่ในชุดเดียวกันค่ะสำหรับวันที่เก้านะคะ สำหรับวันที่เก้านะคะอ่าขอเชิญนะคะที่บ้านแม่ครู่นะคะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ บ้านดอนผู้หมู่ที่สิบตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะค่ะถ้ามาบ่ถึงนะคะโทรหาได้นะคะ เอกตะวันหรือว่าทางช่องของเฮาค่ะคือ ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคน้องไอซ์พารวยนะคะ
ครับผม
เอาสำหรับมื้อนี้นะคะ อาหารการกินเรียบร้อยค่ะจุดธูปให้ปู่ก็ได้สามเจ็ดเก้านะคะ
ครับผม
จุดธูปอ่ะ
เป็นอาหารแรง
ลองเสียงมึงนะคะเนาะอาหารแรงค่ะ
ครับ ครับพิธีรำถวายปู่ตาเฮาสาวลำวงครับกับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีแต่คนเป็นตาฮักเป็นตายิกเอ้ยครับก็ขอให้โชคโชคมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ ครับสำหรับแนวทาง